ครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Priaw Riku อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมครับ มาพบกับชิ้นงานนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นล้อนะครับล้อของ MSX นะครับ มาทำฟิล์มลอยน้ำลายเคฟล่านะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำลงไปนี้ จะถูกใจคณะ ท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการชุบล้อฝั่งแรกนะครับ อันนี้ผมจะจัดเป็น2ฝั่งนะครับ ให้ ดูกันว่าชุบทีละฝั่งเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การเดินการวางกันอะไรเป็นยังไงนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เด้อ นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ชุบแล้วฝั่งแรกนะครับ เดี๋ยวจะยกให้ดู ตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์พื้นน้ำก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อย1ฝั่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน พอแช่น้ำทิ้งไว้เสร็จก็เดี๋ยวเอาไป ชุบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตากให้แห้งล้างเมือกล้างอะไรออก แล้วก็ ตากให้แห้งนะครับ แล้วก็มาชุบอีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นล้อหน้านะครับ ช่วงของล้อหน้านะครับ นี่ก็มาชุบให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน จะเลยนะครับ นานๆจะทำคลิปแบบบรรยายทีนะครับ ก็ ขออภัยในที่ว่าไม่ค่อยได้มาลงคลิปให้ดูเป็นแบบการบรรยายนะครับ เพราะว่าถ้าลงบรรยายให้ฟังเยอะๆก็เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็ไม่มาจ้าง <laughs> นะครับ ยังไงขอฝากด้วยละกันกับช่อง Priaw Riku นะครับ อันนี้เป็นงานฟิล์มลอยน้ำนะครับ ไม่ใช่งานผ้าแท้ ถ้าอยากได้งานผ้าแท้นะครับ ผมก็มีเพจหรือว่ามีร้านแนะนำนะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่า ไม่รับทำเองนะครับ มัน ทำได้ แต่ว่ามันเสียเวลานิดหน่อยนะครับ เวลาผมไม่ค่อยมี อันเนี้ยเราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็วางฟิล์มลงไปก่อนเด้อ วางฟิล์มลงไปเด้อ วางลงไป ก็คือน้ำนี่ก็คือจะไม่มีการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วก็คือมันจะใสนะ <laughs> ครับผมยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยแล้วกัน ทักเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เรามาดูมุมดูองศามันเองนะครับ แล้วก็ มาชุบลงให้มันเท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ทำไมมีคนถามว่าทำไมไม่แปะเทป ก็คือ ไม่ต้องแปะก็ได้ เราใช้ความระมัดระวังเอาก็ได้นะครับ ก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเรา ยังไงล่ะ จะบอกไงดี จะไม่บอกก็มันก็กำกำกึ่งกึ่งแล้วครับ ก็ระวังเองแล้วกันนะครับว่าเวลาชุบลงไปน่ะ ให้มันแค่ไปติดกันพอดี เดี๋ยวเนื้อฟิล์มมันจะกบกันเองนะครับ แต่ส่วนที่มันทำยากผมก็จะใช้พวกเทปกาวพวกอะไรแปะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น ที่เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นล้อนะครับ MSX นะครับ อันนี้ก็ ชุบฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ออกจากมุมมืดกัน ครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปลงแลกเกอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ลงแลกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูความฉ่ำความเงางามของเขานะครับ ว่าเขาสวยงามระดับไหนนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับช่อง Priaw Riku นะครับ อยากให้ทำฟิล์มลอยน้ำกับชิ้นงานประเภทไหน ชิ้นงานอะไร ก็ทักมาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้กับคลิปนี้นะครับ ส่วนเรื่อง รายละเอียดอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ลิงก์ LINE ลิงก์อะไรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดต่อกันเข้ามากันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูในมุมมืดๆหน่อย อันนี้ก็เปิดแฟลชให้ดูนะครับ มันจะเป็นสีดำที่แบบเป็นดำค่อนข้างจะดำเข้มนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือแห้งแล้ว แต่ว่ามีฝุ่นนะครับ ไอ้ฝุ่นในที่นี้ก็คือเอาผ้าเอาอะไรเช็ดออกได้นะครับ ก็คือฝุ่นธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ฝุ่นที่เกิดจากการทำงานนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ